สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะมื้อนี้จะมาแนะนำวิธีการใส่ครีมอีหยังเฮ็ดให้หน้าใสนะ เพราะว่า FC ปูนาถามมาหลายคนว่า ยายยายเจ้าใส่ครีมอีหยังหน้าเจ้าคือใสดีแท้ว่าซั่นเดี๋ยวมื้อนี้จะมาบอกเคล็ดลับนะเพื่อนๆค่ะ ว่าใช้อะไรนะคะหน้าถึงใสปิ๊งจังซี่พี่น้อง ใส่อีหยังถึงใสปิ๊งแบบนี้พี่น้องมีเคล็ดลับนะพี่น้องเดี๋ยวจะมาบอกว่าขั้นตอนเฮ็ดจังใดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะมาให้พี่ๆเบิ่งพี่ๆน้องๆเบิ่งอันผลิตภัณฑ์ที่ใช้อยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ ว่าใช้อะไร แต่ตอนนี้จะยังไม่บอกนะคะเพื่อนๆว่าใช้อะไรหน้าถึงใสกิ๊กขนาดนี้เด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง <laughs> ต้องใจเย็นๆนะคะว่าใช้อะไรนะคะ ต้องใจเย็นๆค่ะ เดี๋ยวจะมาบอกนะคะอ้าวเดี๋ยวมีโทรศัพท์โทรเข้านะคะ เดี๋ยวมีโทรศัพท์โทรเข้านะคะ เดี๋ยวมีโทรศัพท์โทรเข้านะคะ เดี๋ยวมีใครฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล who is this? Do I know you? Hello Hello อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไม่ทราบว่า Poona รู้จักไหมคะ อ๋อ เป็นแฟน เป็นผู้ติดตามใช่ไหมคะ อ๋อ มีอะไรให้รับใช้เหรอคะ อ๋อเหรอคะ เหรอคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณนะคะ อ๋อเหรอคะ อ๋อติดตามมานานแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ค่ะค่ะไม่ค่ะ ไม่รบกวนค่ะ ไม่รบกวน ไม่รบกวนนะคะ ไม่รบกวนค่ะ มีเรื่องอะไรก็ถามมาเลยนะคะ จะให้คำตอบก็ให้ได้นะคะ ถ้าตอบไม่ได้ก็จะไม่ตอบนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถามมาเลยนะคะ ถามมาเลยค่ะ เหรอคะ อ๋อเหรอคะ ค่ะค่ะ แล้วคิดยังไงคะถึงอยากจะได้สามีฝรั่งคะ เหรอคะ อ๋อ เห็นใช่ไหมเห็นผู้หญิงไทยเราที่ได้สามีฝรั่งอยู่ต่างประเทศเห็นชีวิตเขาอยู่ดีมีสุขเหรอคะ อ๋อเหรอคะ ค่ะ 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 อ๋อเหรอคะ เดี๋ยวนะจะให้เรียกพี่หรือเรียกน้องดีคะ อายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้ อ๋อ เกือบ50เหรอคะ งั้นขอเรียกน้องก็แล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้พี่ก็57แล้วนะคะ เอาอย่างนี้นะคะ คุณน้องค่ะ เดี๋ยวนะคะ จะเล่าให้ฟังนะคะ การที่มีสามีฝรั่งนะคะ ชีวิตมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะคุณน้องๆค่ะน้องค่ะ แล้วคิดยังไงถึงอยากจะได้มาอยากได้สามีฝรั่ง อ๋อเหรอคะ สามี มีลูกกี่คนคะ อ๋อเหรอคะ อ๋อสามีไปติดผู้หญิง สามีมีลูกด้วยกันกี่คนคะ อ๋อมีลูกด้วยกัน3คนโตหมดแล้วใช่ไหมคะอ๋อโตหมดแล้วก็ ลูกๆก็จบมหาลัยแล้วจบแล้วอ๋อโอเคค่ะ เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่จะไปโทษผู้ชายไม่ได้เราต้องย้อนดูตัวเองก่อนว่า เราทำอะไรให้สามีเราไปนอกใจเรา จะไปโทษแต่ผู้ชายอันนี้พี่ไม่ได้มาว่าให้นะคะน้องๆน้องค่ะเพราะว่าอะไร ถ้าน้องมองดูตัวเองว่าน้องน่ะมีข้อ บกพร่องตรงไหนข้อผิดพลาดตรงไหนสามีเราถึงไปติดผู้หญิงอย่าไปโทษแต่ผู้ชายนะคะคุณน้องค่ะ ไม่ว่าผู้ชายไทยหรือว่าผู้ชายฝรั่งนะคะคุณน้องค่ะถ้าสมมุติว่าคุณน้องน่ะ ขาดตกบกพร่องนะคะใน การทำหน้าที่ภรรยาไม่ว่า ผู้ชายไทยหรือฝรั่งเขาก็ต้องไปหา กิ๊กหรือว่าไปหาสิ่งอะไรนอกบ้านที่จะทำให้เขามีความสุขนะคะฉะนั้นอย่าไปโทษผู้ชายค่ะคุณน้องค่ะอย่าไปโทษผู้ชายเด็ดขาดนะคะเรามองดูตัวเองจุดบกพร่องของตัวเองก่อนว่าตัวเองทำอะไรผิดนะคะว่าตัวเองทำอะไรผิดนะคะอย่าไปโทษผู้ชายนะคะ <laughs> ไม่ไม่ไม่อย่าไปโทษผู้ชายเราต้องโทษตัวเองเราต้องมองตัวเองว่าเราทำอะไร ที่ไม่ทำให้ผู้ชายเขาประทับใจเรา น้องคิดดูนะ วันแรกที่เราจีบกับแฟนเราอะ เรามีอะไรที่ทำให้ผู้ชายเขา มารักเรา แล้วสิ่งนั้นน่ะน้องยังมีให้เขาหรือเปล่าฉะนั้นนะคะพี่ไม่เห็นด้วยที่จะไปโทษสามีว่าอ๋อสามีไม่ดีอย่างโน้นสามีไม่ดีอย่างนี้นะคะ เราอาจจะมีข้อบกพร่องนะคะสามีถึงไปมีผู้หญิงใหม่นะคะฉะนั้นนะคะ ตามที่บอกนะคะถ้า คุณมีข้อผิดพลาดนะคะ ไม่ว่าผู้ชายฝรั่งเขาก็ไปมีเมียใหม่ทั้งนั้นแหละค่ะน้องขานะพี่ไม่เห็นด้วยนะคะ อันนี้ เพราะส่วนมากผู้หญิงส่วนมากจะไปโทษผู้ชายว่าผู้ชายเจ้าชู้ผู้ชายเป็นอย่างง้นอย่างนี้ แต่ไม่เคยมองความผิดพลาดของตัวเองนะคะ อันนี้พี่ไม่เห็นด้วยค่ะ อันนี้ไม่เห็นด้วยเลยนะคะ ไม่เห็นด้วยจริงๆ แล้ว สามีไปมีเมียน้อย แล้วตอนนี้ก็เลยคิดอยากจะ เดินทางสายฝอว่างั้นเถอะ อ๋อ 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 เอาอย่างนี้นะ พี่จะเล่าให้ฟังนะ สายฝอนี่มันชีวิตมันไม่ได้เลิศหรูนะคะ พี่น้องขา อย่ามองแต่ภายนอกค่ะ คุณน้องขา สายฝอเนี่ยกว่าเขาจะมา อ๋อเหรอ อ๋อ เห็นชีวิตพี่ใช่ไหม กว่าชีวิตพี่จะมีวันนี้นะ คุณน้องขา พี่เดินตกเหวมาไม่รู้กี่รอบค่ะ กว่าจะขึ้นเหวมาได้ กว่าจะมาถึงจุดนี้ โอ้โห น้ำตาตก ไม่รู้เป็นกี่พันครั้งน้องเอ้ย กว่าชีวิตพี่จะมาถึงจุดนี้นะ มันไม่ใช่ง่ายๆ แล้วน้องตอนนี้อายุจะ 50 แล้วอ่ะ พี่จะบอกให้นะ สามีฝรั่งนะ มันไม่ได้ดีทุกคน มันขึ้นอยู่แต่โชคชะตาวาสนาของแต่ละคนนะคุณน้องขา มันไม่ใช่ว่าได้สามีฝรั่งแล้วจะมานั่งชีวิตเลิศหรู มีสามีเป็นตู้ ATM ขอเงินเท่าไหร่ก็ให้ มันไม่ใช่นะคะ ฝรั่งเขาทำงานค่ะคุณน้องขา ฝรั่งก็มีรวยมีจนค่ะคุณน้องขา นี่โทรมาอยากให้พี่เทศน์ให้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้นะ พี่เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าคือเราใช้ชีวิตอยู่เนี่ย จะมาให้พี่หาสามีให้เหรอ โอ้ย จะให้พี่หาสามีให้ได้ยังไง ชีวิตพี่กว่าจะหาสามีได้ พี่ก็ปาไป 40 แล้วน้อง โอ้โห แล้วพี่มาอยู่เมืองนอกตอนพี่อายุ 20 กว่าๆ พี่ เริ่มต้นที่เมืองนอกมันลำบากมาก ในระหว่างทางนี่ก็ลำบากตามที่บอกพี่ตกเหวไปหลายรอบแล้วน้องเอ้ย กว่าพี่จะปีนขึ้นมาได้ กว่าจะมาถึงจุดนี้นะมันน้ำแบบ ชีวิตมันรันทด ชีวิตมันลำบากนะน้อง น้องอาจจะเห็นพี่มีความสุขตอนนี้แต่ กว่าพี่จะมีวันนี้มันลำบาก มันสู้น้อง สู้มาก พี่จะบอกให้การที่มีสามีฝรั่งมันไม่ได้ง่ายเลย แล้วน้องตอนนี้ พี่เริ่มต้นพี่มาใช้ชีวิตเมืองนอกตั้งแต่อายุ 20 กว่า กว่าพี่จะมีวันนี้พี่ใช้เวลามาเป็นเกือบ 20 เกือบ 30 ปีน้องกว่าพี่จะมีชีวิตเนี้ยแล้วน้องตอนนี้อายุจะ 50 แล้วอ่ะ น้องมีที่ไร่ที่นาไหมล่ะมีบ้านไหมหรือว่าเช่าบ้านอยู่ อ๋อ มีที่ไร่ที่นา มีบ้าน มีบ้านอยู่ พี่ว่านะ คิดใหม่ดีกว่า อยู่ที่บ้านเราทำมาหากินมีที่ไร่ที่นาที่อะไรก็ตามไปทำพวกนี้นะ ฝรั่งเขาเห็นเรามีที่อะไรนี่เขาอิจฉาน้องค่ะ เพราะอะไร เพราะฝรั่งนะเขาบ้านเขาหลังเล็กๆก็ตกหลังละเป็น10กว่าล้านแล้ว แล้วก็ไม่มีที่ที่นิดเดียว แต่บ้านเราน่ะเขาไปเห็นคนบ้านเราโดยเฉพาะแถวต่างจังหวัดน่ะมีที่ไร่ที่นาฝรั่งเขาบอกว่าเรารวย แต่เราน่ะไม่ทำที่ให้เกิดประโยชน์ปล่อยที่ไร่ที่นาว่างไป แล้วก็ถึงหน้านาก็ไม่เคยมาทำต่อไปนี้นะคะ ไม่ว่าที่หรืออะไรที่เรามีอยู่เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เอามาปลูกพงปลูกผักเอามาลงทุน เลิกคิดที่จะมาหาสามีฝรั่งในเมืองนอกน้องมันลำบาก มันไม่สบายอย่างที่คิดน้องพี่จะบอกให้อยู่เมืองไทยประเทศไทยเราน่าอยู่ที่สุดค่ะ ใช่ประเทศไทยเรานี่น่าอยู่ที่สุดใครๆก็บอกว่าพวกเราน่ะโชคดีมากที่เป็นคนไทย เพราะว่าประเทศไทยเรานะอุดมสมบูรณ์ แต่คนไทยเรานะติดค่านิยมสังคมเมืองนอก พากันอยากได้สามีฝรั่งเป็นค่านิยมอะไรอย่างเงี้ย พี่จะแนะนำให้นะคะ จะให้พี่หาสามีฝรั่งนะมันไม่ได้หรอกมันหายากทุกวันนี้คนดีๆเนี่ยมันหายาก คนดีๆเขาเอาไปกินหมดแล้ว ส่วนมากก็ฝรั่งแบบหาเช้ากินค่ำน้องเอ้ยมันไม่ได้หาง่ายอย่างที่ว่า เอาเหรอจะไปลองสมัครไอ้เว็บที่เขาสมัครหาคู่เหรอแล้วค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะโอ้โห3-4 หมื่นเลยเหรอ คุณน้องขาเอาเงิน3-4 หมื่นนะเอามาลงทุนค้าขายดีกว่า เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะคะ พี่จะบอกให้ เลิกคิดได้แล้วหาสามีฝรั่งนะมันลำบาก กว่าจะมาเริ่มต้นได้น้องเอ้ยอายุจะ50แล้วกว่าน้องจะมาเริ่มต้น โอ้ยมันลำบากค่ะน้องขาเถื่อมาเจอผู้ชายไม่ดีอีกล่ะ ผู้ชายน่ะมันผู้ชายฝรั่งน่ะมันไม่ได้รวยทุกคนน้องมันก็เหมือนผู้ชายไทยเรานั่นแหละ ไม่ว่าผู้ชายที่ไหนมันก็เหมือนในโลก มีจนมีรวยมีคนดีมีคนเลวพี่จะบอกให้นะคะ เอาเงิน3-4 หมื่นน่ะเอาไปลงทุนทำค้าขายหรือเอาไปทำแปลงพงแปลงผักไปวางแผนทำการเกษตร มันจะได้มีผลออกงอกงามคุณน้องขาอ๋อเหรอเห็นคนที่มีสามีฝรั่งใช้พวกของแบรนด์เนมเออไอ้กว่าเขาจะได้ของแบรนด์เนมมาน่ะน้องไม่รู้เขาอาจจะแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและแรงงานน้องอ๋อเหรออ๋อเหรอที่เห็นบอกว่าผู้ชาย ภรรยาฝรั่งที่พาสามีไปเที่ยวเมืองไทย ใช้เงินกันแบบไปซื้อโน่นซื้อนี่ให้ ญาติพี่น้องเมืองไทย น้องขาหนี้ทั้งนั้นค่ะ ใช้บัตรเครดิตทั้งนั้นน้องค่ะ กลับมาก็มาทำงานงอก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 นะคะ เขาไม่ได้แบบว่า มาอยู่บ้านเฉยๆค่ะ เขาทำงานค่ะ เขาทำงานทำงานทำงานเก็บเงินเก็บเงินแล้วก็ไปเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ไปใช้ไปใช้แล้วก็กลับมาทำงานงอกๆเหมือนเดิมค่ะน้องค่ะ เขาไม่ได้ใช้ชีวิตแบบสุขสบายค่ะอ๋อเหรอที่เห็นเขาใช้ชีวิตอยู่หรูอยู่แพง มันก็ แลกมาด้วยหยาดเหงื่อค่ะ คนเราเขาทำงานมาเหนื่อย เขาก็ต้องการไปให้กำไรชีวิตค่ะคุณน้องค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาใช้ชีวิตหรูอยู่แพงตลอดค่ะคุณน้อง โอ้ยคิดใหม่ได้แล้วนะคะ เลิกคิดได้แล้วหาผัวฝรั่งนะอยู่เมืองไทยดีที่สุดนะพี่จะบอกให้ นี่พี่ไม่ได้บ่นให้นะ พี่เอาประสบการณ์ที่อยู่เมืองนอกเล่าให้น้องฟังนะคะ อุ้ยเงินตั้ง3-4 หมื่นจะไป จ้าง ไอ้ เว็บหาคู่ เอาเงิน3-4 หมื่นไปลงทุนดีกว่าคุณน้องค่ะพี่จะบอกให้นะคะ แล้วก็ เลิกโทษผู้ชายไทยว่าไม่ดีอย่างง้นอย่างนี้ผู้ชายไทยน่ะคนดีๆเขามีเยอะ มองดูตัวเราน่ะเราน่ะผิดพลาดอะไรที่ทำให้สามีเราไปติดผู้หญิงที่ทำให้สามีเราไปติดเมียน้อย ผู้ชายน่ะไม่ว่าผู้ชายประเทศไทยหรือประเทศไหนในโลกเนี้ย ถ้าเขา ขาด ความดูแลเอาใจใส่จากภรรยา มันเป็นอะไรที่ช่องโหว่ของชีวิตเขาก็ต้องไปหาเศษหาเลยนะคะ พี่จะบอกให้พี่จะแนะนำนะคะคุณน้องค่ะอายุป่านนี้แล้วนะคะ อยู่ที่เมืองไทยเราดีที่สุดทำมาหากินเมืองไทยเมืองไทยเนี่ย มีอู่ข้าวอู่น้ำหาทำมาหากินง่ายมาอยู่เมืองนอกนะกว่าจะมาเริ่มต้นชีพใหม่กว่าจะมาเรียนภาษาใหม่ กว่าจะ โอ้ยภาษาที่สองที่สามมันลำบาก โอ้ยอายุป่านนี้นะอยู่กับลูกกับหลานทำมาหากินอยู่บ้านเราสะดวกสบาย ถ้าเราไม่มีเงินอยู่เมืองนอกเนี่ยน้องขามันอดเนี่ยมันลำบากอยู่เมืองไทยเนี่ยถ้าเราไม่มีเงินเรายังไปขอเพื่อนบ้านเขายังให้มีข้าวให้เรากินแต่เมืองนอกเนี่ยถ้าไม่มีเนี่ยมันลำบากมันอดนะพี่จะบอกให้ตรงๆอ๋อก็ชีวิตพี่ก็ตามที่บอกว่าพี่จะมีวันนี้อ่ะ พี่น่ะ ล้มไม่รู้กี่ครั้งนับไม่ถ้วนร้องไห้แล้วร้องไห้อีกจนบางครั้งน้ำตาไม่มีค่ะคุณน้องขา ก็น้องมาเห็นพี่ตอนนี้อ่ะ กว่าพี่จะมีชีวิตวันนี้เนี่ยโอ้โห แทบเอาตัวไม่รอดค่ะคุณน้องขานะ อย่าไป เอาเงิน3-4 หมื่นไปจ้างเว็บหาคู่เสียดายเงินเอาเงินนั้นมาลงทุนทำกิจการค้าขายหรือว่า ถ้ามีที่มีที่ไร่ที่นาก็เอาไป ทำการเกษตรปลูกผักปลูกมะละกอปลูกอะไรก็ได้ขายได้เมืองไทยนะทำอะไรก็ขายได้ทั้งนั้นค่ะคุณน้องขาอยู่เมืองไทยนะดีที่สุดนะคะพี่ไม่ได้บ่น ฉะนั้นอย่าไปมองว่าผู้หญิง ที่ได้สามีฝรั่งนะทำไมชีวิตเขาดีดีน้องไม่รู้ว่าเบื้องหลังเขาอาจจะ ไม่ได้เลิศหรูอย่างที่น้องเห็นนะคะนี่นะคะตามนี้นะคะ ไม่ได้ว่าแบบ ไม่ได้ว่าที่แบบว่า มาทำลายฝันนะคะไม่ใช่มาพี่จะมาหยุดฝันน้องแต่พี่เอาความจริงที่พี่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอก30กว่าปีเนี่ยมาให้น้อง ฟังมาเล่าให้น้องฟังน้องจะได้แบบว่า ชีวิตเมืองนอกเมียฝรั่งมันไม่ได้เลิศหรูทุกคนมันไม่ได้โชคดีทุกคนมันอยู่แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนนะคะคุณน้องตามนี้นะคะแล้วก็ไม่ต้องเอาเงิน 3-4 หมื่นไปจ้างเว็บหาคู่เว็บเดทอะไรทั้งนั้นถ้าทุกวันนี้เว็บเดทที่มันฟรีก็มีเยอะค่ะคุณน้องค่ะ เอาไป ลองไปสมัครดูแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยตัวเองเสียดายเงินนะคะตามนี้นะคะคุณน้องค่ะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ โอ้ยพี่น้อง อ้าวผัวข่อยแล้วเบิ่งกีฬาพี่น้องเอ้ยเนี่ยพี่น้องอย่าสิอยากได้หลายผัวฝรั่งอยู่เมืองไทยน่ะดีที่สุดเด้อจ้ะเด้อโอ้ยก็เลยบ่ได้เว้าเรื่องความสวยความงามเทปมันยาวไปเดี๋ยวเทปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาฟังใหม่เด้อจ้า